เก่งมาก
นะครับ เก่งมากนะครับ
ตามหลักสากลจริง ๆ แล้วนะครับ จะต้องใส่เสื้อชูชีพนะฮะในระหว่างที่โดยสารออกจากเรือ
ชูชีพไม่พอครับ ชูชีพไม่พอ เอามาเยอะไม่พอครับ
เดี๋ยวโทรบอกอีกทีนึง
โอเค หนูตัวเล็ก ตัวเล็กครับ
ทานข้าวยังลูก
กินข้าวยังครับ
กินข้าวยังลูก กินข้าวยังลูก กลัวอยู่
<laughs> ไม่ต้องกลัวน้าหรอกน้าไม่กินเด็กหรอก น้ากินแต่สาวๆเอ้ยไม่ใช่ <laughs> กินข้าวหรือยังเนี่ยตัวเล็ก
มาด้วยหรือเปล่าลูก
โน่นน่ะหมาม้าอยู่ข้างใน
มาคุณหมอ เป็นพ่อเพิ่งออกจากบ้านแต่เช้า
ฝนกำลังจะมาอีกระลอกหนึ่งแล้ว
คือ คนที่อยู่ในสถานการณ์แบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ เขาจะมีข้อกังวลอยู่แล้ว จะมีความกังวลใจอยู่แล้ว เพราะว่าอะไรครับท่านประธาน คือสถานการณ์แบบนี้คือคนที่อยู่เนี่ยคือเขาจะเกิดข้อกังวลใจ
คือเขากังวลว่าสถานการณ์จะ คงที่เมื่อไหร่ และใครจะเข้ามาช่วยเหลือเราบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะคือการดำรงชีวิตการใช้ชีวิตประจำวันเขาไม่เหมือนปกตินะฮะจะออกไปไหนจะทำอะไรมันก็มีข้อจำกัดไปหมด นะฮะ เดี๋ยวรับน้องก่อนนะครับ
โอเค
เดี๋ยวผมรับเองครับ
หลบทางให้น้องด้วย น้องผู้หญิงอีกคนหนึ่งมาคุณแม่
มา
น้ำมีครับ
ลุงมา
มาเอาเลยครับ มีน้ำมีน้ำ
น้ำมีครับพี่ มาอีกคนหนึ่งแล้ว
มา
นั่งนี่ลูก
เป็นพี่น้องกันปะเนี่ยหน้าตาเหมือนกันเลย
นั่งนี่ลูก
เกาะกันไว้เกาะกันไว้
จะไหมลูก
ชื่ออะไรคะบอกได้ไหมเนี่ย น่ารักจังเลย ชื่ออะไรคะ
เดี๋ยวรอคุณแม่แป๊บนึง
ไม่คุยกับคนแปลกหน้าเหรอ
ไม่แปลกนะ เราละเขา
ไม่แปลกธรรมดาด้วย
เรา
อ๋อ
ไม่คุ้นสำเนียง
อันอีหลาลูกซื้อหยังครับ
เออนั่นแหละพอได้
ซื้อหยังครับ บอกได้บอบอกหน้าได้บอ ซื้อหยังก่อ บอกได้เร็ว มาบอกว่าให้ขี่เรือกับบาทบ่ให้ขี่เรือดำเด้ <laughs> ไม่เอาไม่แกล้งเดี๋ยวเด็กร้องไห้ ว่าภาษาอีสานหรือว่าภาษากลางนี่
พ่อเพิ่นเป็นคนโคราช
คนโคราชโคราชบ้านเองนั่นบอก
ติดขามนี่แหละ
โอเค
เด็กรุ่นใหม่พูดภาษากลางหมดแล้ว
ส่วนใหญ่เด็กรุ่นใหม่จะยิ่งเป็นเด็กในเมืองเขาจะพูดภาษากลางนะครับ แต่ว่าถึงแม้ว่าจะเป็นในพื้นที่ของภาคอีสาน
ถ่ายรูปไว้บ้างนะ มือกล้องช่างภาพถ่ายบ้างนะ
เอ้า เดี๋ยวคุณแม่มาแล้วนะคะไม่ต้องกลัวคุณแม่กำลังตามมาโอเค
โอ้ยสวัสดีค่ะคุณหมอ
คุณหมอ
ครับคุณหมอเชิญนั่งครับ
ไปไหนนี่พี่
จะขึ้นบนศาลากลางหนีน้ำก่อน
กลัวน้ำมันไม่นั่นเนาะ
คุณหมอ
ไม่เป็นไรลูก
คุณหมอลูกสาวคุณหมอแล้วครับ
นี้เดี๋ยวมี
ลูกสาวแล้วฮะ
แล้วก็ภารกิจนี้จบ
ครับผม
รอได้
คุณหมอผู้ชายออกไปแต่เช้า ไปไหน
ทาน
ไปดูพี่ชาย
เด็ก ของเด็ก
เอาของเด็กเผื่อไว้
โอเค
อ่ะไอ้ย่าถือไว้
ส่งให้ขึ้นเลย
ไก่โรเบ้ไหม
พอดีมีแต่ของ
เดี๋ยวเรารับครอบครัวของคุณหมอนะครับ คุณหมอสักดาแล้วก็คุณหมอดวงใจออกจากพื้นที่ตรงนี้ก่อนนะฮะ เนื่องจากว่า ฝนนั้นยังคงสลับกันอยู่ว่าเดี๋ยวตกบ้างไม่ตกบ้างแล้วก็ตกแล้วก็หยุดหยุดตกตกกันนะฮะ
อันนี้ภารกิจตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับไป
โอ้
ครับผมภารกิจเรียบร้อย
เอามาหมดยังถุงดำล่ะ
เอามาแล้ว
เอามาเลย
พี่บอยครับ ออกฝั่งนี้
โทรศัพท์โตโอหรือเปล่า
รับไปก่อน
เดี๋ยว ไอ้ไก่อันนี้
มีแอดมินส่งข้อความเข้ามาบอกว่าเดี๋ยวจะให้เราเข้าไปช่วยเหลืออีกจุดหนึ่งเดี๋ยวผมขอเช็คข้อมูลก่อนนะครับ
เอา
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรเหมือนนั่งเรือเที่ยว นี่แหละนี่แหละ
พี่ตุ๊กตาฮัลโหลพี่ตุ๊กตาออกได้เปล่า อ๋อออกมาแล้ว
รบกวน
เป็นยังไง
ตรวจสอบให้ด้วยค่ะนะครับมีคนเข้าไปช่วยเหลือหรือยังหมู่บ้าน หนองคง
โอเคสไลด์ลงมาได้เลย
ตำบลกกปลาซิว
เดี๋ยวส่งทีมขึ้นมาช่วย
ไก่บ้านพี่ตุ๊กตา
ตำบลกกปลาซิวและใกล้เคียงหมู่บ้าน
เอาเชือกขึ้น
ใกล้เคียงน้ำท่วมสูงมากตั้งแต่เมื่อวานจนถึงตอนนี้น้ำยังสูงแล้วก็ไฟฟ้าดับ
ครับผม
คือตอนนี้ผม
เพื่อนพอมีแบตสำรองส่งข่าวล่าสุดมาบอกเมื่อ
เชือกแดงอยู่ไหนเชือกแดง
เดี๋ยวนะเคสนี้
เอาเชือกแดงมา เชือกแดงมาเชือกแดงมาเหวี่ยงเชือกแดงขึ้นไป
งั้นเดี๋ยวไปลงที่ศาลากลางก่อน
เคสนี้น่าจะ อยู่ห่างจากเราอะครับ
ไก่ขึ้นทางเสาไฟ
ขอมอนิเตอร์ก่อนนะ
ขึ้นไปนู่นเขาตัดไฟแล้วขึ้นได้เลย ขึ้นทางเสาไฟ เดี๋ยวนะครับ คุณลุงอยู่เฉยๆนะครับ เดี๋ยวผม ทางนู้นด้วยใช่ไหม ทางนู้นจะออกด้วยใช่ไหม
สมาชิกแฟนเพจอีจันส่งข้อความมาบอกว่าซอยธนาคารไทยพาณิชย์ต้องการ อาหารแล้วก็น้ำแล้วก็เทียนไขนะคะ มีเด็กด้วยนะครับประสานในพื้นแอดมินบอกว่าประสานในพื้นที่ให้เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวประสานให้นะครับ ขอน้ำและอาหาร ถนนประชาราษฎร์
ส่งเชือกแดงขึ้นไป
พี่คุณหมอครับถนนประชาราษฎร์ตรงไหน
อ๋อทางนู้นค่ะ
ขึ้นไปทางนู้นเลย
ใช่
ตรงหอนาฬิกา
ขนานกันนะคะ
ตรงหอนาฬิกา
เขาไม่ออกไก่
อ๋ออันนี้หอ
ถนนประชาราษฎร์อ๋อถนนประชาราษฎร์หน้าร้านสิน
ขึ้นเลยขึ้นเลยเขาตัดหมดแล้ว ไฟไม่มี
นาฬิกาตรงไหนเนอะ
ร้านสินนาฬิกา
ทางนู้นเหรอ
ใช่น่า
ไก่เราไปให้ถึงศาลากลาง
ไม่เขาถามทาง
ขึ้นเลย
ป้าอูมันไม่รับสาย
คือจริงๆตอนนี้เดี๋ยว
ส่งค้อนมาไม่เป็นไร
เราเดี๋ยวจะออกไปดูอาหารให้นะครับว่าพี่ทหารเนี่ยพอจะมี
ส่งค้อนมาแล้วก็ไก่ปีนขึ้นไป
เจอนะเกิดมา
อาหาร
แม่เล่าให้ฟังแต่ปี68อะที่ว่าท่วม
เหลืออยู่หรือเปล่า
ด้านนี้หน่อย
แค่ครึ่งเอว
นะครับ นี่เราจะปีนขึ้นไปเพื่อที่จะไปเปิดช่องหนีไฟนะฮะเพื่อที่
ไกเอย่า
ผูกแล้วหย่อนแกลงมาทางนี้เลยให้สไลด์ลงมาเลย
แล้ว
ทางนี้แหละลุงเดี๋ยวผมช่วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยว
ลุงเอาเฉพาะของที่มีค่าจำเป็นพวกบัตรประชาชนอะไรเงี้ยก่อนนะครับ
คือยังไงช่องข้างล่างออกไม่ได้เหรอพี่
ไก่แล้วของลูกเอามาหมดแล้วใช่ไหม
ออกไม่ได้เป็นประตูไฟฟ้ามันล็อกอัตโนมัติ
อ้าว
พี่ไก่รับก่อน
มันจะล็อกครับพอโดนน้ำปั๊บพอเขาตัดระบบไฟปั๊บมันล็อกหมดเลย
ของคุณหมอประตูไฟฟ้าป่ะครับ
ถ้าคุณทำไฟฟ้าคุณทำปกติเผื่อไว้อย่างเงี้ย
อ๋อ
ครับเขาเผื่อฉุกเฉินไว้ครับ
อืม
มันก็เลยรอดอีกข้าง
ประตูไฟคืออย่างบ้านคุณหมอคุณหมอบอกว่าทำไฟฟ้าข้างหนึ่งแล้วก็ธรรมดาข้างหนึ่ง
ข้างหนึ่ง ข้างหนึ่งเป็นแมนนวล
เป็นระบบแมนนวล
ใช่
ใช่
ถึงออกมาได้นี่ไง
เพื่อ
ใช่
อืม
แต่อย่างหลังเนี้ยเขาทำประตูไฟฟ้านะฮะ
มันจะล็อกเลยอ่ะ
พอเขาตัดระบบไฟปั๊บเนี่ยประตูจะล็อกทันทีครับ ไม่สามารถที่จะเปิดได้นะครับ
เพราะน่าจะออกไม่ได้หรอก
อืม
เพราะว่าการเปิดเนี่ยต้องใช้ไฟฟ้าอย่างเดียวเท่านั้นและด้านหลังเขาไม่มีประตูออกนะฮะก็เลยจะต้องทำลายกุญแจออกทางช่องหน้าต่างหนีไฟนะครับแล้วก็โรยตัวคุณลุงลงมาด้านล่างนะครับ
มั้ง
มีอีกวิธีนึงถ้าขึ้นดาดฟ้าแล้วโรยตัวตรงนั้นลงมาได้
ตรงนี้ใกล้กว่าตรงนี้สะดวกกว่าเปิดได้แล้วฮะเปิดได้แล้วเจ้าหน้าที่ขึ้นไปเปิดได้แล้ว
อ่า มันสูงเกินไป
ใช่ครับเดี๋ยวเขียวก็ได้เดี๋ยวมัดไว้
โอเคครับเดี๋ยวเราพามาดูภารกิจของพี่กู้ภัยที่จะใช้ระบบเชือก
โทรศัพท์เอาใส่เป้เพราะว่าจะ
นะครับในการ โรยตัวผู้ที่ติดค้างอยู่ด้านบนนะครับโดยผ่านระบบเชือกลงมาจากชั้น2ลงมาด้านล่างเพื่อที่จะขึ้นเรือของเรา ออกไปจากพื้นที่ตรงนี้นะครับ ปัญหาของ ร้านสมหวังพาณิชย์นะครับ ก็ขายพวกเสื้อผ้าพวกชุดลูกเสือชุดเด็กนักเรียนบอกว่า
ผ้าไม่อยู่ผ้าไม่อยู่ ผ้าไม่เอาผ้าไม่อยู่
บ้านหลังนี้ใช้ประตูไฟฟ้านะครับบอกว่าไม่สามารถที่จะเปิดได้
ใช้เชือกแดง เชือกแดงแล้วคุณลุงสไลด์ตัวลงมาไม่มีปัญหาเลย
อืม ก็เลยจะต้องออกตรงช่อง ประตูรั้วกรงเหล็กนะครับที่เอาไว้ทำเป็นในส่วนของทางหนีไฟด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะ นำครอบครัว นะครับของร้านสมหวังพาณิชย์นะครับด้วย
เด็กไปตรงนั้น รอดไม่ท่วม
วิธีการโรยตัวนะครับใช้เชือก
ไม่รู้อ่ะ
พา ผู้ที่ติดค้างอยู่ด้านบนเนี่ยนะครับนำลงมาสู่ด้านล่างนะครับ
เบอร์เขาโอ้ใน 20% รับไหม แม่เอาเบอร์เข้าหูเบอร์เข้าหูแทน
บางคนบอกว่าน่าจะเปิดได้แต่ว่าคือเจ้าของบ้านเขาบอกเขาเปิดไม่ได้อะพี่
น้องเอทำไมน้องเอถอดเสื้อกันหนาวออก
ขอบคุณสำหรับกำลังใจ แฟนเพจของอีจันนะครับทุกคนน่ารักมากเลยส่งกำลังใจมานะครับให้พี่น้องชาวจังหวัดสกลนครบอกว่าขอให้ผ่านพ้นจุดวิกฤตนี้ไปให้ได้นะครับ
เดินไปหาพี่ชายครับ
ผมเองนะครับ ก็ขอเป็นตัวแทนเพจอีจันแล้วก็ส่งกำลังใจมาด้วยวันนี้เป็นตัวแทนของเพจอีจันครับนะฮะนำเพื่อนนะฮะกู้ภัยนะฮะเข้ามาทำการช่วยเหลือพี่น้องชาวจังหวัดสกลนครซึ่งเมื่อวานนี้เราทราบข่าวนะฮะเราก็รวมตัวกันทันทีเดินทางมาจากหัวหินนะครับพวกเราเดินทางมาจากหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เดินทางมาที่สกลนครระยะทางร่วมประมาณ900กว่ากิโลเมตรเดินทางมาทั้งคืนครับมาถึงเช้าก็ ปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ติดค้างอยู่ในนี้เลยนะฮะ
ต้องขอบคุณมากๆครับ
ยังมีแฟนเพจของอีจันนะครับ ส่งข้อมูลเข้ามาอยู่
โอ้อันนี้จากเพจอีจันใช่ไหมครับเนี่ยเพราะเมื่อคืนผมตามเพจอยู่ครับเพจอีจัน
เรื่อยๆ ครับมาจาก ครับอ๋อพี่เป็นแฟนของเพจอีจันเนาะ
ใช่ใช่ใช่ครับเพราะเมื่อคืนกดดูเห็นบอกว่าจะส่งทีมรถออฟโรดเข้ามา
ครับ ครับ
โชคดีครับที่เจอ
ฮะแล้วก็มีทีมของสิงห์อาสาด้วยเขาเดินทางเข้ามากำลังประสานงานกันอยู่นะครับ
ครับผม ครับผม
ในส่วนของสิงห์อาสานี่เขาจะเป็นเครื่องของ
ไม่เป็นไรไอ้ย่ามีตัวตีไงตีได้อยู่แล้ว
น้ำดื่มแล้วก็อาหารนะฮะแต่ว่าทีมของเราเป็น ทีมกู้ภัยนะฮะอยู่ในทีมงานของอีจันก็ นำพี่กู้ภัยเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่ติดค้างและต้องการเดินทางออกจากพื้นที่ไปก่อนนะครับ คุณหมอติดตั้งแต่วันไหนอะฮะ
ผมติดตั้งแต่วันพฤหัสครับ
อุ้ยโทษจ้ะ
ครับ
คุณหมอติดตั้งแต่วันที่พฤหัสเลย
มีงงกับทีมที่เราตอนนี้
ใช่ใช่ครับ
คุณหมอเล่าเหตุการณ์ตอนนั้น
นั่งเรือกำลังนั่งเรือออกมา
ลมพายุมันมายังไงทำไมน้ำมันถึง
คือ
จะไปศาลากลางก่อน
มามากขนาดนี้
ปกติเมืองสกลไม่เคยท่วมตั้งแต่ปี18ที่ผมยังไม่เกิดนะครับที่แม่เคยเล่าให้ฟังนะครับ
ไฟมัน ดับ
แล้วพออยู่ๆเนี่ย
น้ำมันมีอยู่ก็เลย
ก็ฝนมาไอ้เราก็เอ๊ะคงน่าจะระบายทันเพราะเคยตกขนาดนี้แล้วระบายทัน
ไม่รู้อ่ะ ตอนนี้ก็คือให้เรือมารับอ่ะ
แต่ก็เอะใจว่าเอ้ยเนี่ยมันกำลังปริ่มฟุตบาทละเลยชวน
เดี๋ยวให้แก
ครับ
แฟนว่าเอายังไงดีเราขนของหนีขึ้นก่อนดีไหม
ครับ
ก็เลยตัดสินใจว่าขนเท่าที่ขนได้ครับพวก
ขึ้นไปศาลากลางก่อน
ครับ
ยาพวกอะไรคงไม่ได้ครับเอาแค่คอมที่
เฮียกบมันไม่ออก
อืม
มีประวัติคนไข้ขึ้นได้ทัน
อ่านไม่เดินไปดูเมื่อเช้า
อืม
กับเอาลูกแล้วก็เอาพวกน้ำดื่ม
ให้แกล้มไปใส่เหล็กนะ
ไอ้ตรงไฟฟ้าไงเฮียกบมันออกมา
ขึ้นทัน
อืม
ครับ
ไม่ได้
เนี่ยครับแล้วก็เลยยังโชคดีที่มี power bank 2 ตัวก็ยังพอติดตามเพจได้แ
เอาเรือเข้าไปใส่ เข้าไปถึงรถเลยเข้าไปถึง
ครับ
ล้วก็คุยกับเพื่อนๆ
รถเลย
ครับ
หัวจับเรือเกยหน่อย
ทางไลน์แล้วก็ทาง Facebook
อ
ก็กันเรือไว้
ได้ครับ
ืม
พอ
วันนี้ก็เลยตัดสินใจว่าเนี่ยเห็นว่าฝนมันตั้งเขาอีกรอบนึงถ้าไม่ออกเนี่ย
นั่นลุง จับ เชือกแล้วห้อยตัวเอาอย่างนี้นะลุงฟังผมนะ
อาจจะมีปัญหาครับ
เจนี่กำลัง
โอเคขออนุญาตคุณหมอผม
น้ำหนักทั้งหมดอยู่ที่
ไปรับอีกคนนึง
ขอดูจุดนู้นก่อน
เชือก
อ่ะเขาติด
ครับผม
แล้วใช้ขาประคองเดินลงมาน้ำหนักทั้งหมดอยู่ที่เชือกเอามือ
ประตูไฟฟ้าเขาติดโรยตัวมาจากข้างบนด้วย เออแค่นี้ก่อน
จับเชือกก็ค่อยลงมา
สู้ๆลุงสมหวัง
ได้เหมือนโรยตัวลงมาได้หมด
เอาสู้ๆจับดีๆ
เอาใครขึ้นไปรับคนด้วย
เอานี่ดีกว่า
เราไม่มีเข็มขัดอะพี่
เออ
ก็ยืนหัวเรือเนี่ย
ต้อง save ตัวเขาอะ
นั่นแหละพี่
เดี๋ยวนี่คือพี่ไก่เพิ่งลง พี่ไก่เพิ่งลง
นายกขึ้นไปดูนายก
พี่ไก่ต้องอยู่ข้างบน
ระวังระวังนายกระวัง
มา ลุงคล่อมเชือก
คล่อมเชือก
ลุงสมหวังนะครับที่จะลงมา
มันบอกว่าบ้านมันท่วม
ลุงเดินลงมา คอยรับมุมนี้เผื่อ
ไม่ต้องจับคนแล้วครับผมจับเชือกอย่างเดียว
ลุงจับเชือกครับ ลุงจับเชือกลงมา
เหมือนโหนเชือกลงมา
ลงมาก่อนขาลงมาก่อน
โหนลงมาปุ๊บปล่อยขานู้น
เดี๋ยวจับขาก่อนไว้เอาขาลงมาก่อน
ใจเย็นๆครับ
ค่อยๆลงมาค่ะ ค่อยๆเอาขาข้างลงมาค่ะ
เอาขาลงสองข้างครับลุงแล้วจับเชือกแน่น
ลุงดึงตัวขึ้นไปเองก่อนได้ไหมอย่าปล่อยมือนะเอาขาลงมาขาลงมา โอเคนะขาลงมาลุดมาลงลุดลงมาเรื่อยลุดลงมาเรื่อยโอเค โอเคครับปลอดภัยแล้วลุงปลอดภัยแล้วครับ
จับเชือกไว้
จับเชือกไว้โหนเชือกไว้โหนเชือกไว้หนึ่งสองสามอึ๊บ โอเคปลอดภัยครับพี่โอเค พี่โหนลงมาโหนลงมาโหนลงมาโอเค
ยังเอาไปฝั่งนู้นโอเค
ได้เลยโหนลงมาเอาโหนลงมา
พาคุณลุงเดินมาก่อน
ลุงคุณลุงเดินไปเลยครับ
เราช่วยคุณลุงสมหวังลงมาจากชั้น2แล้วนะฮะ คือ
ประคองหน่อยประคองหน่อย
นี่ไม่ไปเหรอ
โอเคครับคุณลุงนั่งเลยครับนั่งเลยนะครับ
สบายจ้ะ
ครับ
ไม่เป็นไรครับยินดีมาช่วยนะครับ
ปลดเชือก
อันนี้ก็ยังอยู่ข้างบนบ้านอยู่
เยี่ยมเยี่ยม
คือน้ำมัน
ครับ
คือมันขึ้นชั่วโมงหนึ่งมันขึ้นขนาดไหนคุณหมอ
ม้วนแบบเสียบ
เราคุยเราเริ่ม8 โมงครับที่น้ำอยู่ที่ฟุตบาทแล้วหลังจากนั้นประมาณ9 โมง 10 โมงมันก็ขึ้นสูงขึ้นมาเรื่อยๆจนเข้าในบ้านนะครับแล้วพวกเราก็พยายามขับรถกระบะโฟร์วีลออกไปเพื่อจะไปขนกระสอบทรายแต่ก็มองดูแล้วว่ากระสอบทรายน่าจะเอาไม่อยู่ครับก็เลยขับมาจอดที่ที่คิดว่าสูงที่สุด
ครับ
แล้วก็เดินกลับมาเพื่อมาดูลูกเนี่ยครับหลังจากนั้น
น้ำก็มาเยอะขึ้นแล้ว
เที่ยงบ่ายโมงบ่ายสองจนถึงบ่ายสามฝนก็ไม่หยุดมันก็ท่วมแบบนี้เลยครับประมาณบ่ายสามครึ่งเนี่ยครับที่ท่วมขนาดนี้
แล้วไฟก็ดับ
แล้วไฟก็ดับเขาก็เริ่มตัดไฟครับ หลังจากนั้นฝนก็ตกทั้งคืนจนมาหยุดที่ประมาณสัก 3-4 ทุ่มเนาะแล้วก็ตกใหม่ตอน5 ทุ่มครึ่ง เนี่ยครับ
หมอก็เลยเก็บของพอที่จะเก็บได้แล้วก็นำครอบครัวขึ้นบนที่สูง
ใช่ใช่ครับ
กลัวน้ำไม่ไหล
กลัวน้ำไม่ไหลด้วยแล้วก็พวกสัตว์ที่มากับน้ำอีกครับ ก็เลยเอาเท่าที่ขึ้นได้คือเอาลูกขึ้นเอาน้ำเอานมที่
ตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาเราได้กินข้าวบ้างไหมคุณหมอ
มีนม
มีนม
สองคนนี้
ลูก
คนนี้ได้กินผม ไม่ค่อยได้กินอะไรครับ
กินนม
แค่พวกบิสกิตที่มี
พอดีมีนมซีเรียลอะไรเงี้ย
เมื่อคืนเราก็กินประทังท้องด้วยนมอะเนาะ
ใช่ครับ
แล้วน้องๆกินอะไรอะพี่
น้องๆกินซีเรียลกับนม
กินซีเรียลกับนมเนาะ
ครับผม
มีหมูแผ่นอะไร
แล้วก็มีหมูแผ่นพอดีวันที่กลับจากขอนแก่นก็ ไม่รู้เอะใจยังไงก็แวะซื้อหมูแผ่นมา4-5 ห่อก็พอได้กินเนี่ยครับ อันหนูใส่หมวกฝนตกฝนตกอันนี้ใส่หมวกไก่อันนี้ใส่ถุง
ฝนลงเม็ดอีกแล้วนะฮะเดี๋ยวต้อง
อย่าคุมจมูกนะหายใจไม่ออกนะ
คนละภารกิจ
เพราะได้ข่าวที่โรงพยาบาลก็ท่วมขออาสาช่วย
ใช่ครับ โอเค
รับพี่ต้นหน่อยพี่โอ๊ตรับ
ใครโทรมา ถาวร
ไปครับเรา นำครอบครัวของคุณหมอดวงใจแล้วก็ นำครอบครัวของคุณหมอนะครับแล้วก็อีกหนึ่งร้านนะครับที่ขายเกี่ยวกับพวกเครื่องสังฆภัณฑ์ อยู่ในเขตเทศบาลสกลนครเราพาพวกเขาออกจาก บริเวณจุดเสี่ยงนี้ก่อนนะครับเพื่อที่จะไปอยู่ อย่างที่ที่ปลอดภัยเพราะว่าคุณผู้ชมจะเห็นนะครับว่าตลอดทั้ง วันที่ผ่านมาช่วงเช้ามาเลยจนถึงณขณะนี้ นะฮะเรายังไม่พบเจอกับแสงแดดเลยเราเจอเมฆที่ปกคลุมทั่วบริเวณ นะฮะ ในเขตอำเภอเมืองสกลนครเป็นเมฆสีดำที่ปกคลุมพื้นที่ ในส่วนนี้นะฮะแล้วก็มีปริมาณน้ำฝนที่ยังคง ตกโปรยปลายลงมาอยู่บ้าง นะครับทำให้มีประชาชนตอนนี้ บางคนก็ยังสองจิตสองใจนะบางคนก็ตัดสินใจแล้วฉันต้องพาครอบครัวไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยนะครับนั่นคือ เป็นทางเลือกที่ถูกต้องที่สุดนะครับ
เอามาเลยเร็วๆมีของด้วยเหรอ มา
ในระหว่างทางเราก็จะเจอคนที่จะ โบกเรือเรานะฮะเพื่อที่จะ ออกไปข้างนอกเราก็ต้องรับเขานะฮะเพราะว่า เรามาภารกิจนะครับนำคนออกจากข้างนอกโดยเฉพาะนะฮะ ตอนนี้ ต้องบอกตามตรงนะว่าทีมงานเองนะครับทีมที่กู้ภัยมาถึงก็ยังไม่ทานข้าวกันเลยนะฮะเพราะว่า มีโรงทานของทหารนะครับมาตั้งช่วยเหลือผู้ประสบภัยก่อนเบื้องต้นนะฮะแต่ว่าข้าวของ พี่ที่กู้ภัยผมยังไม่เห็นนะแล้ว ก็ทีมกู้ภัยในส่วนของมูลที่ต่างๆก็ยังคาดว่าน่าจะยังไม่ได้ทานข้าวกันทุกคน มุ่งเน้นมาในจุดนี้คือจุดประสงค์ที่จะเข้ามาช่วยเหลือนะครับเป็นอันดับแรกนะฮะ
เร็วเลยครับเร็วเลยครับ